เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
สนับสนุนโดย True Move H สี่ จี Plus King Power เข้าใจนักเดินทาง เอส ซี บี Prime เอกสิทธิ์ชีวิตระดับ Prime ที่สะท้อนความสำเร็จเฉพาะบุคคลระดับคุณ
คุณผู้ชมครับช่วงเรื่องนี้ต้องแชร์วันนี้นะฮะผมบอกเลยว่าอยากจะแชร์จริงๆเพราะว่าฮอตมากๆในโลกโซเชียลอ๋อขอสำเนียงเหรอได้ ฮอต มากๆในโลกโซเชียลเชียลเชียล โอเคว่าได้นะเออคือแบบทุกคนแบบตื่นเต้นมากๆอยากจะไปเหลือเกินไปทำอะไรฮะคุณผู้ชม ไปกินผัดกระเพรา โอ้ แค่ผัดกระเพราอะตื่นเต้นอะไรกัน เขาตื่นเต้นตรงนี้ครับตื่นเต้นที่ภาชนะ ที่เอามาใส่ผัดกะเพราเนี่ยฮะ คือไม่รู้ว่าพอคุณสั่งเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะใส่อะไรมาให้คุณกินเอาง่ายๆเลยเออสมมุติคุณนั่งอยู่ที่โต๊ะอย่างเงี้ยฮะอยู่ๆเนี่ยเขาอาจจะใส่มาบนครกก็ได้ไงเอออยู่ๆเขาจะใส่มา ในแก้วน้ำก็ได้ไงอยู่ๆจะใส่มาในฝาโอ่งก็ได้ไงเอาสิ ร้านแบบนี้มีอยู่จริงนะไม่น่าเชื่อเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอไปเลยฮะกับช่วงเรื่องนี้ต้องแชร์ โอ้โห
คุณผู้ชมครับ วันนี้ทีมงานของเราเดินทางกันมาถึงจังหวัดขอนแก่น เพื่อพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ร้านอาหารตามสั่งเล็กๆร้านหนึ่งที่มีชื่อว่าแล้วแต่กระเพราแท้แหม่ฟังแค่ชื่อร้านก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับแถมดูจากบรรยากาศแล้วก็เหมือนร้านอาหารตามสั่งปกติทั่วไปแต่ทำไมถึงได้มีคนแวะเวียนมาอุดหนุนที่ร้านอาหารร้านนี้ไม่ขาดสายแถมยังโด่งดังเป็นที่พูดถึงกันมากมายในโลกโซเชียลอีกด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยและทำความรู้จักกับเจ้าของร้านนี้กันดีกว่าครับ
ชื่อนายจักรพลครับนามสกุลศรีตระกูลครับผม
คุณพี่สุดหล่อท่านนี้แหละครับหนึ่งในเจ้าของร้านอาหารจานแปลกของเราในวันนี้
จริงๆเราจะหาที่ที่รวมตัวกันนะครับตอนตอนกลางวันสำหรับนักนักดนตรีก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับให้ให้เกิดร้านนี้ขึ้นมา
เอ๋แล้วทำไมร้านนี้ต้องขายแต่ข้าวกระเพราล่ะครับพี่
สมัยก่อน เวลาหากินข้าวครับหาทานข้าวคือจะมีกะเพราก็จริง <coughs> แต่เป็นกะเพราที่เราไม่ชอบครับกะเพราที่ใส่ผักใส่ถั่วงอกถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่เป็นร้านที่ตอบโจทย์วัยรุ่นไม่กินผักจริงๆเลยนะครับเนี่ยนอกจากที่มาของเมนูจะคูลแล้วที่มาของจานแปลกร้านนี้ก็คงคูลด้วยนะครับ
เกิดจากการกวนกันครับของเพื่อนพี่น้องปกติเราที่ที่เรารวมตัวกันอ่าก็เลยเริ่มจากการเออเอาเฮ้ยพี่เขาบอกว่าอยากใส่อะไรแปลกๆมาให้ทานก็เริ่มจากเป็นเป็นถาดข้าวสุนัข เขาก็เลยแบบเออชอบไปถ่ายรูปลงโซเชียลอ่า ก็กลายเป็นแบบคนอื่นก็มาก็อยากได้
ได้เป็นแบบที่ตักน้ำแข็งค่ะ ก็อร่อยดีค่ะ
โดน จานข้าวหมา ก็รู้สึกแปลกดีค่ะไม่เคยเจอแบบนี้
ปกติเป็นคนชอบกินกะเพราค่ะ แล้วแบบถ้านึกถึงกะเพราก็ต้องนึกถึงร้านนี้ค่ะ
แม้ว่าจะมีแต่เมนูกระเพราอย่างเดียว แต่ร้านนี้เขาก็มีวัตถุดิบให้เลือกอยู่ สาม ชนิดด้วยกัน จะมีอะไรบ้างนั้น ลองไปถามพี่เจ้าของร้านอีกท่านดูดีกว่านะครับ
ก็สั่งปกติทั่วไปนะแต่ที่นี่จะไม่มีเมนูลูกค้าก็จะงงๆหน่อยอ่าแล้วก็จะบอกว่ามีแค่หมูสับกับไก่สับนะครับจะมี special menu ก็คือเนื้องัวศุกร์เสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์ถึงจะมีเนื้อวัวหมูอร่อยปกติอยู่แล้วไก่จะอร่อยมากกว่าเป็น best seller เป็น signature ของร้านเพราะว่ามันผัดแห้งก็จะแนะนำลูกค้าอย่างนี้ไข่ขายที่สุดแพงสุดแซ่บสุดก็คือไข่ข้นนั่นแหละลูกค้าจะชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสั่งกะเพราไก่ไข่ข้นหมูไข่ข้นด้วย
และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้จานแปลกต้องสั่งเอาเองนะครับ เพราะพี่เขาไม่ได้ให้มั่วๆนะจ๊ะ
เพื่อย้ำอีกครั้งเรื่องจานแปลกนะฮะเราไม่ให้มั่วซั่วถ้าไม่ขอนั่นแหละต้องขอเท่านั้นเพราะเราเคยโดน จากที่เขาเห็นในเน็ตที่มันดังๆนะเพราะว่าเราไม่ให้ใครมั่วซั่วตั้งแต่แรกอยู่แล้วลูกค้าจะบอกว่าเอากะเพราไก่สอง เอาจานแปลกด้วยครับพี่ลูกค้าจะบอกเองขอแบบหนักๆพี่ขอแบบ เอาลูกค้าบอกเองบางคนมาขอขอขอโถส้วมมีไหมเออผมมาบอกมีแต่มือสองเอาไหมเออก็ไม่มีแต่ลูกค้าขอจริงๆก็ดูตามหน้าด้วยบางคนก็บอกแล้วแต่พี่ขอหนักๆเอาแบบไม่ซ้ำแล้วก็จัดให้หนักๆสุดที่ที่เราชอบที่ผมชอบส่วนตัวก็คือเอาใส่มือลูกค้าขอเองเออ ถามว่าร้อนไหมก็ไม่ใช่มือผม
เป็นยังไงเยอะแยะมากเลยเห็นไหมคุณผู้ชมดูสิอะไรก็ใส่ได้อะเอาเขาเหอะแต่ว่าผมว่านะจริงๆแล้วนะที่เด็ดจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นรสชาติมากกว่า รสชาติต้องดีมากถึงได้แบบใส่อะไรมาก็ได้ไงคนโอเคหมดอยากกันนั้นเลยฮะผมให้น้องก้อยไปลองดูครับวันนี้น้องก้อยไปลองทานดูดูซิว่าน้องก้อยจะเจออะไรนะฮะสาธุขอให้เจอ จานอาหารหมาเห็นเขาบอกมีด้วย ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะเอาไปดูซิน้องก้อยจะเจออะไรเชิญครับ
เดี๋ยววันนี้เรามี จานชาม special โคตรพิเศษ พิเศษขนาดแบบที่เป็นนักร้องนำวงโลโซฮะไม่ใช่อันนั้นพิเศษโอเคจานพิเศษให้กับรายการเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรออ่าเดี๋ยวคุณเจอผมครับโอเคกะเพราแท้จานแปลกหนึ่งจานพิเศษสุดๆให้กับรายการเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ จานพิเศษจานแปลกสุดสำหรับรายการ เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เปิดฝาครับคุณอามี่เปิดฝาออกมาเป็นไหกะเพราอยู่ในไหเสิร์ฟแบบนี้ ธรรมดาไปรายการอื่นหรือคนอื่นเคยได้แล้วอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับไม่เคยทำมาก่อนคุณอามี่ครับยื่นลงไปตรงนี้ครับนี่คือภาษาภาษาไทยเรียกฝาหม้อภาษาอังกฤษเรียก โอเคอันนี้เรียกว่าไห ไหไข่ โอเค ไหโอเคโอเคข้างในคือกะเพรานะครับ เสิร์ฟแบบพิเศษนะครับเสิร์ฟครั้งแรกนะฮะ ต้องบอกอีกครั้งว่าถ้าไม่ขอเราก็ไม่ให้นะลูกค้าปกติทั่วไปเราก็ไม่กล้าทำให้ขนาดนี้ โอเคอาจจะดูหน้าตาอาจจะดูแย่นะครับแต่จริงๆแล้ว
แย่มาก
แย่มากวางครับ
ไม่มีแค่กะเพราครับ
โอเคครับวางไว้บนนี้
เดี๋ยวคู่กับ
ไข่ข้น
ไข่ข้นนะครับ
โอ้โห ก็ได้กินข้าวถ้าเป็นผมเป็นลูกค้าตรงข้ามผมซื้อสี่ร้อยแบบนี่จานแบบหมุนได้ด้วยฮะจานโคตรพิเศษสุดยอด สำหรับรายการเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเลย
พี่ก๊อฟขากินแล้วนะคะ
ผมว่าความกวนของพี่ๆเจ้าของร้าน และรสชาติอาหารที่อร่อยโดนใจวัยรุ่นเนี่ยแหละครับ ที่มัดใจลูกค้าอยู่หมัดเลยทำให้ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามารับประทานกันอย่างไม่ขาดสาย หากคุณผู้ชมท่านใดที่จะมาลองจานแปลก ก็มาตามเวลาเปิดปิดนี้ได้เลยนะจ๊ะ
วันจันทร์ถึงศุกร์เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถึงสามทุ่มส่วนเสาร์ที่เปิดเที่ยงครับถึงสามทุ่มเหมือนกันร้านจะตั้งอยู่ที่หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับถ้าใครได้ผ่านมาก็เชิญชวนครับ
นี่แหละนะฮะที่เขากล่าวเอาไว้ว่าไอเดียดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเออก็แบบขายไอเดียล้วนๆน่ะแต่ว่าอาหารก็อร่อยอ้าวมีโอกาสขอเชิญได้นะครับอยู่หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองนะครับเวลาไปก็ไปรอนิดนึงนะเพราะว่าคนเยอะมากๆเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมยังมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันอีกเช่นเคยนะฮะตอนนี้พักสักครู่ครับ โครงการเรือพระราชทานเวชพา ซึ่งถือว่าเป็นเรือพระราชทานรักษาพยาบาลทางน้ำลำเดียวในโลกเลยนะครับที่ออกปฏิบัติงานบรรเทาทุกข์เพื่อให้บริการรักษาฟรีกับประชาชนโครงการนี้มีที่มาอย่างไรไปชมพร้อมกันครับกับช่วงเรื่องเล่าจากพ่อฮะ